ก็สวัสดีครับวันนี้มีเจอช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่พี่คนเดิมเพิ่มเติมคือซุนหอโค้งนั่นเองนะครับวันนี้ก็เสียงพี่จะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันดึกแล้ว พี่ไปเจอเซตหนึ่งเว้ยในร้านค้านะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วมันจะสวยหรือว่าแปลกตาขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่เป็นเพชรไหมเป็นตังไหมนะครับเดี๋ยวแต่มันจะหมดเวลาแล้วนะครับต้องรีบต้องรีบไปซื้อกันนะครับต้องรีบไปซื้อนะครับพี่แนะนำเลยครับว่าเซตนี้ใครนะสอดแนม <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวก็กดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับโอเค bye bye เดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในร้านค้าแล้วนะครับเหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับต้องรีบซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะลงคลิปนี้ตอนเช้านะครับเพื่อไปน้องๆไปซื้อนะครับก็ราคา
Okay.
หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเฉพาะทรงผมนะครับแล้วก็ปากกับทรงหน้าครับไม่ราคาย่อมเยานะครับร้านแบบนี้ราคาย่อมเยามากก็ไปซื้อกันได้นะส่วนเฟอร์นิเจอร์ไม่มีนะไม่มีอะไรมาใหม่นะครับแล้วก็มีสีมาใหม่นะครับสองอันนะครับจะซื้ออ่าสีตาสีทองมาแล้วกันนะครับ golden golden อ่าโอเคก็สวยดีนะครับราคา สองพัน กว่าบาทเองราคาโดนๆโอเคครับก็ทรงผมดอกไม้นะครับก็มากลับมาอีกแล้วครับทรงผมดอกไม้เนี่ยมันมีมีนะฮะแต่ว่าเอ่อไอทรงนั้นไม่แน่ใจว่ามันมีตอนไหนนะครับแต่มันสวยดีนะส่วนเสื้อนะครับเสื้อลายเอ่อเขาเรียกอะไรวะลายหมากรุกใช่ไหมอ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้นะลายนี่ก็แล้วกันแหละ
Nope.
ก็ถือว่าโอเคครับสไตล์แนวแนวดีนะครับแล้วก็เสื้อนี้นะครับเป็นจะเป็นเซตเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าใส่เป็นเซตนะครับมันจะสวยขนาดไหนเนาะรองเท้ารองเท้านี่กลับมาอีกแล้วนะครับแต่ลดราคาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยนะครับโอเคมันแพงกับด้านหลังนี่แหละกับติ่งหูนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย เพชรกับเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ สองหมื่นหกพัน ดิมันต้องมันต้องกดรองเท้าออกก่อนนะเดี๋ยวกดรองเท้าออกก่อนเดี๋ยวใส่ผมเป็นสีแดงเห็นไหมครับมันจะเข้ากันดีมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะกดอันนี้ก่อนก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้เอาไปทำปกคลิปเดี๋ยวกดอ่าไอ้รองเท้าเนี่ยจะใส่ทำไมเนี่ยไม่ไม่สวยเลย <laughs> พี่กดใส่ตอนแล้วดิโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคใส่รองเท้าใส่นี่ใส่ทั้งเซ็ตครับโอเคโอเคเห็นไหมครับราคา สองหมื่น ห้าพันสองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็เพชร
Okay.
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ โอเค พี่ก็จัดไปให้กับพี่ตัวเองนะฮะ แล้วก็เพราะมัน เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์มันนะครับ เวลาเดินเห็นไหมครับ เห็นฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งไหมครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ ให้ดูใกล้ๆ โอเค เห็นไหมครับ มันเหมือนกับเซตห้าดาวน่ะ เออ มีประกายแสงเหมือนเซตห้าดาว แต่มันไม่ ไม่จ้ามากนะครับ โอเคครับ หอมปากหอมคอเนาะ เห็นไหม ก็อย่าลืมไปจับจองกันเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ รีบไปซื้อนะครับ ก่อนจะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าร้านค้าไหนจะมาอีกนะครับ ในตอนสี่โมงเย็นนี้เองนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยครับในการทำคลิปต่อไป ส่วนทำคลิปหรือว่า stream อะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่จะแจ้งอีกทีนะครับ แต่จะเป็นเวลานั้นแหละที่พี่แจ้งไปตอนแรกๆนะครับ แต่ช่วงนี้มันยุ่งๆหน่อย ไปทำนู่นทำนี่การบ้านอะไรเยอะแยะนะครับ ก็อย่าลืม รักพี่ให้เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์นะเออ่ะกดไลค์นะเออ ใช่ใช่กดไลค์พี่ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe แปะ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 โอเคครับ